สวัสดีครับผม Tingtour Muaythai
จากค่าห้องคืนละแปดพันมันก็สิเหลือสองพันห้าเหลือสี่พันสอง
เหลือคืนละห้าร้อยก็บ่มีได้เงินตอนนี้
โอ้ยคืนละสี่พันหมดเลยเหรอเนี่ย
บ่แม่นคืนละห้าร้อยก็สิบ่มีพักมันบ่มีเงิน
แม่น
เรื่องของเรื่อง อ่าก็คืนละห้าร้อยผมก็นอนในรถนั่น
กำนันหมู
จอดรถนอนพุ่นแล้ว
อย่างควรพ่อ
ซอยท่าโซ่
เอาอีกหากิโลแหละแสดงว่ามาถึงละ
เออก็มีโรงพักนี่
ก็มีมาทางเดียวเนาะจักสิไปทางใด
เอานั่งเขียนเดียว
คันไปทางคันไป คันไปทางอื่นก็สิว่ายน้ำมาแล้วคันไปหาดอื่น
เด็ก เอา เอานั่งเดียวหัวเด้อ
ได้ยินบ่เด็ก
ฮะ
ใส่วงเวียนอีหยังมันว่าเมื่อกี้
อย่าไปฟังมัน เลี้ยวหัวโลดอย่าไปฟังมัน
เนี่ยสถานีตำรวจท่องเที่ยว
เออ
เนี่ยวงเวียน
อ๋อ อะไร เดี๋ยวก็นั่งทับหัวพ่อ
วงเวียนยี่สิบสองเลี้ยวขวา
แม่นเลย
ยี่สิบสองยงเทียม
แต่มันก็บ่ได้เงียบถึงขนาดที่ว่า
ห้ากิโล ถึงที่หมาย เนี่ยคนไทยก็มาเที่ยวกันอยู่เที่ยว คนมันอยากเที่ยวอยู่แล้วช่วงนี้คนมีเงินเขาก็อยากเที่ยวกัน แฮงได้เงินจากรัฐบาลเนี่ยคนละเครื่องคนละอย่างอยู่
อืม
ถ้าแถววันจันทร์กับคนก็สิบ่ค่อยหลาย เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนก็น่าสิหลายอยู่
แต่ก็เป็นโอกาสสำหรับคนที่บ่ค่อยมีเงินและอยากเที่ยวค่าห้องถูก
สนามยิงปืน สนามยิงปืนเขา
ยังก็
สนามยิงปืน
แยก
ปลาตัวนี้
อ่า
ปลาอย่างนี้จะว่า
พ่อเมาเอาอะไร
เอาตกทง
ฮะ
เอาตกทง
แม่นอยู่ดอก
นี่เด็กสถานีตำรวจเทศบาล
แหลมแหลม
ใกล้เลย
อืม
สถานีตำรวจ
Police นะ
อืม
ฮะ บ่ายสามยี่สิบ
Police Station
ไม่ใช่ซักเราก็มาอยู่นี่นะหาโมเรา
ฮะ
งานนี้เรามาอยู่นี่หาโมเรา โมเราเป็นผู้กำกับอยู่นี่
ว่า
นี่ ในเมืองมันค่อยไป เบิ่งซื้อโรงแรมมันเลยบาท
ยังยังอีกสองกิโลอีกสามกิโล
มัน แค่นั้นแหละ
อันนี้นั่นตั้ง จี พี เอส ไปโรงแรมเลยเนี่ย
บอกตั้งไว้แล้ว
แม่ เขาเลยประตัว
บ่ตัวดอกเพราะว่ามันเห็นสถานีตำรวจแล้วนะกูก็ยังจื้อได้แต่ว่ากูจำทางเขาบ่ได้
มันก็ยังมีรถมีคนโอ้ยอันนี้ตลาดอีหยังนี่ เบิ่งไว้เด้อ
มา
เบิ่งไว้แล้วแต่
เทียบเริ่มเลย
สองกิโล
ตลาดนัด
หนามา
แมคโคร
สอง
ปั๊ม
เป้าหมายเขาอยู่ทางฝั่งซ้าย
โรงแรมอยู่ฝั่งไหน
ฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้าย
เลี้ยวซ้าย
นี่เด็กป้ายสีน้ำเงิน
บ่ตัวตัว อ่าวนางนี่
ยังยังอีกเกือบสองโลคน
นี่
บอ
แม่นอยู่แต่มันให้เราเลี้ยวซ้าย
อ๋อ คุณล่ะ
ได้เลยอะไฟแดง
พูนข้างหน้าคุณ
สามแยกตัว
ย่ำคืนนี่แหละเขาแน่นกับพระกันออกว่าซื้อของอยู่พี่ผมบอก
ยังก็
บอกเขาแน่นเขาพากันออกซื้อของอยู่พี่
แล้วแกนมานั่งกิน
อ่า
เออคือว่าซื้อของอยู่พี่อยู่เลย
อ่าวนาง
ที่ว่ามาซื้อเบียร์ให้นี่ ฮะ
ขึ้นไปถึงเขาโดดลงมาจะเป็นไงวะ
ฮะ
เขาเนี่ย
ว่าต้องมาขึ้นเขานะ ถ้าอยากโดดนะพลิก
ขึ้นไป
ตึกน้ำมันต์นี่ละ ฟันแบบนี้
นี่
สิเป็นเนิ่นๆดอก
เป็นหมอง ท่องเที่ยว
นี่ก็เขาตัวนี้เดี๋ยวเขาอยู่นี่
ซ้ายมือเปล่าพี่ Family Mart อยู่ปากซอย
จำทางเขาอะไรนี่แหละก็เขาลูกนี้เลยนะไป
เดี๋ยวก็นี่
แต่ว่ากระส่งเงียบอีหลีร้านใดก็ปิด
เงียบ
เงียบแล้วมันทางเงียบ
เข้ามากสิบ่เงียบแล้ว
ว่าเงียบแล้ว
อืม
อีสาน
ตอนนี้เขาเปิดเดี๋ยวบอก
อ่า อ่า Very, very, very much. Very much.
นี่แหละเพราะว่านี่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 เดี๋ยวลงซอยหนานี่แหละ
เนี่ย ซ้ายมืออะไร มีอยู่ร้านเดียวใน Family Mart
เดี๋ยวเบิ่งไปก่อนจะข่าวเดียวเดี๋ยวหาแฟนก่อน
โรงแรมหยัง
คือบ่มี
อ่าแม่นอยู่
ก็ในบ่แม่นในไฟเขียวเลย
เออฟ้าเขียวเลย
นี่ดิ
เออ แม่นอยู่
แม่นบ่ นี่
ค่อยเคยมา
ก็นี่นี่
ใช่ป่าวพี่
ใช่
แมนเรียลแมน
เอ้นี่แป้งไฟเขียวๆ
เอ่อ
เดี๋ยวแม่เล่นนางเล่นภาษามาคือเป็นภาษาเลย
มาแล้วพ้นครับพ้นครับก็อ่านภาษาอังกฤษบ่ออกเนาะโอ้
เป็นที่ขอยางมาติดอ่ะ
เรียวหยังหมันเฮา
เดี๋ยวฟ้านะ
นี่
นะ
นี่
นี่นะ ขวานะ
นี่นี่นี่บ่แม่นบอกเออบ่แม่นอันนี้ไม่แม่น
มาเดี๋ยวเสีย
บ่ผิด
โมเมนต์
ขวานี่นะ
นี่ละนี่ละ
ใช่ป่ะพี่
แม่นอยู่บ่วะ
ตรงไปนะพี่
ฮะ
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จำบ่ได้ว่าบ่เป็นเส้นใหญ่บ่
ฮะ อ้าวเจ้าก็บอกข่อยหัวบาดนี่
บ่บ่เป็นเส้นเส้นใหญ่พุ่นน่ะ
ข่อยบ่เคยมา นี่มันขึ้นเขาเด้อ
ฮะ
เจ้าไปพาข่อยโดดเขาด้วยนี่
ไม่ไม่ มันแม่นบ่หรอกเขาก็ย่างมาซื้อยาสูบอยู่เด้ล่ะ
เอายางมากก็ตกใจ
มันบ่ไก่ได้จากปากซอยนะ
เออ มันแนมเห็นอยู่เลยบ่แม่นตัวนั้นบ่
เอาซื้อยังก็ซื้อยังมันสิอ่านให้
แข้งแข้ง
แฟรงค์
แฟรง
บ่มีบ่ายว่ะ
แฟรงไม่มีน่าจะเข้าผิดซอยว่ะ
ว่าหนาจริงนะ
ถูกแล้วนี่ถูกซอยแล้ว
ซอยถูกก็น่าจะตรงไปก่อน
เออเพราะว่ามันตรงไปก่อนว่ะ
น่าจะเส้นหลักกันละไป
แม่นลักอีบ่
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
บ่แม่นนี่บ่แป้ง
ไอ้
เก้าร้อยห้าสิบ
ใช่ละ
มันก็สิอ่านออกอยู่ภาษาอังกฤษมันบ่มี
มันบ่แม่นั่น พันนาตันพันนาตัน
ถ้าข่อยย่างมาบ่ไกลเด้นะทิ้งข่อยย่างมาซื้อยาสูบ เออน่าสิตรงไปนี่บ่เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งนะ นี่ก็บ่ได้คัก
ตรงขึ้นเขาป่ะ
ฮะ
ฮะ ตรงไปนะเออนี่เส้นหลักเนี่ยมันจะถูกอยู่
เปิดอยู่นี่แหละ
มันยังไม่ถึงมันไม่พูดเลย
เออโอสวาเนี่ย
ตบมัน
โบแมนละเด้อซอยนี่
แม่นบ่ถ้าข่อยย่างมาซื้อยาสูบเลย
นะ
มี จี พีเอส
เพราะว่าซอยเมื่อกี้นี่พูด
มันบอกว่าไงนะ
ว่า
บอมันเปลี่ยนเส้นทางแล้วบัด
อ่า
ก็ขับรถตาที่ขับรถ
อืม
อ่าไปกลับแล้วเรายอดเขาหน่อย
บอก
อ้าวแต่มาถึงแล้วได้ซอยนี้นะ
เส้นเส้นนั่นแหละถือแล้ว
แต่นี่มันเส้นหลักนะนี่
ไม่ว่าจริง
บ่
นะ
เส้นเมื่อ
เป็นหมายถึงเขาเลี้ยวลงมาในอัน Family Mart น่ะถึงแล้ว
เออก็ถือแล้ว เส้นเมื่อกี้นี่แหละมันจะแคบๆนะ
อ่าเมื่อกี้นะ
อ่า โอ้
อันนี้ปิดแน่นอน
อ่าผิดแล้วเนี่ยเข้าป่าเขาแล้วเนี่ย
แล้วมันจะมีที่กลับรถเหรอ
นะ มันต้องมี
อืม
อ่ามันต้องมี ถ้าไม่มีเราถอยไม่ได้นะ
เส้นเมื่อกี้นี่แหละเส้นเล็กๆกันน่ะ
ฮะ
เส้นนั้นไปที่แรกนั่นแหละเขาว่าถือแล้ว มันจำทางเขาบ่ได้
หาหมองกลับคุณโกงนิดหน่อยกัน
บอกว่ามันเลี้ยวเข้ามามันก็แงกนิดเดียวนี่มันบ่ได้อัน
เออมันบ่ไกลไปไหน
คนขับไม่ได้เคยมาครับ คนพามาก็พาหลง หลง
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยอ่าวนางสิบเอ็ด
นางสิบเอ็ดยังนะบัด ไปทั่วที่ทั่วแดนนะ
<laughs> อย่าตัว
เออ
ตัว
สิริ ผี โอเคอะไร
หลงทางนิดหน่อย
เออ นี่สูงเหรอ
แต่ว่า
นะ
มันสิเห็นตึกอัน แล้วแปลกว่าบ่มีป้ายเหรอปกติมีป้ายเหรอ
เอาป้ายทั้งหน้าซอยนี่ก็มี
หรือมันสิอีกซอยหนึ่งเยอะบ่
บ่ไปว่าซอยนี่แหละ
มีอีกซอยหนึ่งบ่
แต่ว่า Family นี่
ต้นต้นเมื่อกี้นี่นะที่ข่อยว่า
อ่า
ไปถนนใหญ่ก่อนเลย
เออ
อืมอืม
ใหญ่กว่านี้
ถ้าดูแล้วไม่มีป้ายบอกโรงแรมอ่ะโรงแรมมันไม่มีป้ายนะเมื่อกี้นะ
ปกติมันต้องมีป้ายแล้วโรงแรมน่ากับขนาดใหญ่กว่าโรงแรมอื่นๆอีก
อืม น่าจะเลยไปอีกซอยหนึ่งว่า
เศร้าเศร้าเศร้าอย่าฟังมัน
ไปไปไปกลับกลับ อย่าไปฟังไอ้นี่
เออฟังมาสิ
เดี๋ยวขอเบิ่งก่อนขอสังเกตก่อน ผมว่าตัวนี้เนี่ยเนี่ยซอยนี่เนี่ยเล็กๆนี่เนี่ย เพราะผมเดินลงมาซื้อบุหรี่อยู่ ขึ้นเนินมานี่แม่นแน่นอนเออ
เออเนาะได้มาซอยเมื่อกี้นี่นะพ่อ
ซอยเมื่อกี้นี่แหละ เอาบ่เสือลงเบิ่ง
แล้วทำไมไม่มีป้าย
อ่า
เอาดูป้าย
ก็แกปิดอ่ะ
ไม่ดูข้างหลังที่ป้ายเห็นบ่น่ะแฝงมันน่ะเห็นบ่
ไปอีกไปอีกไปอีก
ยังไม่ถึง
ฮะ
อีกอีก Family นึงว่า
เออ Family มันมันอยู่นี่
นั่นเด้แฝง
อ่า
แฟมิลี่มันอยู่ปากซอยเลย
มันบ่น่ะ
นี่เซเว่น หลงทางนิดหน่อยครับ
เอายังว่าจำได้แต่มันจำ
ดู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 ป้ายหน่อย
ซอยไหนวะ
มันเป็นนี่บ่
ซอยเมื่อกี้ปะ
เพราะว่ากายมัน กายแล้วว่าสิบซอยสิบเอ็ดผมว่า
เออโตโต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไปอีกนิดนึงเดี๋ยวตรงไปอีกนิดนึงคอยนิดนึง
ตั้งใช่ไหม
เออ
เดี๋ยว
ตั้งแต่ว่าเปิดเสียงสั่งมัน
เออไอ้คนขับเบิ่งกันนะบ้านไอ้คนขับเฮ็ดงานกันนะ หาบ่พอ เออเอาที่อยู่มากันนะ
บ่ได้ทางเขาเขาบอกอยู่ได้ล่ะ แล้วข่อยฮู้อยู่เลยมันถูกอยู่แต่ว่า
ผู้บอกก็บอก Family ให้มันเบิ่งกันนะมันมีบ่ Family ตัวนี้
เออ เออ เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
เดี๋ยวก่อนเขาคิดตังค์ก่อน
แม่นบ่น่ะ
นี่เห็นว่ามีแต่ Family นะ
ตั้งคอย
นี่แหละซอยยี่สิบสาม
นี่
นี่ไงแฟง
มึงเพิ่งมาบอกกูจะตบมึงไว้หามึง
ไหนไหนแฟมิลี่
บ่มี Family
ไหนคะ ไหน
มันผิดมันผิดตรง
ไหนแฟมิลี่
Family นี่ละ
อือฮึ
คนก็เลยผิดกันในเบิดบาดเนี่ยเอ้า
เออต้อง
แฟมิลี่เขาย้ายแล้ว
เขาอยาก ไป
โรงแรม
เออ
โรงแรมมันไม่ย้ายอ่ะ
เออ Family ขาดทุน
โมเมนดอกหาว่า
เจอโควิดขาดทุนครับ <laughs> ย้ายหนี
ไปได้นี่
เลย
ของมันที่อยู่ขวา
เลยพากันหลงทาง
ของมันที่อยู่ขวามือมานี่
ห้ามหลงเด้อบาดเนี่ย
บ่ลงแล้ว
บ่หลงแล้วมาถูกแล้วเด็กเจอได้แล้ว
จื้อได้แล้ว เออ นี่เด้
โอ้ย
ยังยังอีกยัง
ใส่ล่ะใส่
ยังอีกหม่องหนึง
ล่ะ
บ่พ้นตัวนี้ไปก่อนนี่
คนนี่ก่อนบ่
อืม
เออจื้อได้แล้วออดแล้วติ
จื้อได้ จื้อได้แล้ว
โอ้ย
เนี่ยโล่งๆนี่
นี่วะ
เนี่ยเขาไปเลยนี่
งั้นเหรอแฟรงค์นี่เออนี่
ไปเข้าที่ละพักหนุนข้างหน้าคุณข้างหน้า
ฮะ
อันนี้มันเป็นอะไร
อ๋อนี่มองเขามาจอดที่รถที่แรก
แฟรงค์อ่าวนางรีสอร์ท อยู่หลังเขาตัวนี่
ตอนนี้ว่าหลังข้างเขาอะไรคอยจำซอยบ่ได้ก็ยังบอก
อืม จำซอยได้ป่ะเนี่ยซอย
แต่มันก็ยังมี
นี่
สิบสามเด้อ
ชาวมันก็ยังมีคนเที่ยวเยอะอยู่นะ
สิบสามบ่
เออ
แต่มันคงไม่มีชาวต่างชาติที่จะมาพัก
หมายของคุณอยู่ทางขวา
หน้างวนหนาจำซอยเด้อซอยสิบสาม อ่าวนางซอยสิบสาม อย่าไปจำแฟมิลี่แฟมิลี่เขาใหญ่นี้แล้ว <laughs> แล้วเรามองจอเท่าบ้านนี่
จอดนี่ละ
ตรงไหนก็ได้นะนี่นะอ่าตรงนี้ก่อนเอาคนลงก่อน
จอดได้ก็ได้บ่มีคนอยู่หรอก
ไอ้คนจอดไม่ยากหรอก
สระว่ายน้ำไม่เขียว
นะครับถึงที่พักแล้วครับ
มันได้ได้เท่งมองว่ายน้ำเท่ง
โรงแรมยังก่อนแฟรงค์
เท่งมองว่ายน้ำ
แฟรงค์บ่
แป้ง
แฟรงค์ยัง
แป้งยังไง
ฮะ
รอดโอ้ อย่าไปใกล้น้ำนะลูกนะ
ถึงอ่าวนางละครับถึงอ่าวนางละครับ นะครับ ถึงที่พักแล้วครับเนี่ย อ่าวนาง แฟรงค์ ครับ Tingtour เที่ยวทั่วไทยครับ เดินทางถึงที่หมายได้ความปลอดภัยครับ นะครับ มาลงมาฮอดแล้วไปนี่ ฮอดหมองอยู่หมองเศร้าแล้วเป็นไงเนาะพี่น้องทั้งว่านอนเนาะ ฮะนั่งเงียบเลยเนาะนั่งข้างหลังคือสิรับดีเนาะ <laughs>
เดี๋ยวจะเอาลงก็ได้
ครับ ถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยครับ Tingtour แวนมวยไทย สวัสดีครับ